วันนี้เราอยู่ที่
nagoya แล้วเราจะไปเที่ยวมีที่ไหนกันบ้าง
นี่คือแบบออกจากเตาใหม่ๆเลยนะ ร้อนมาก
ขอต้อนรับสู่ Bagache Channel แบ็กเอก
แบ็คเอกวันนี้เราอยู่ที่
nagoya เราอยู่ nagoya ทั้งหมด 2 วัน แล้วเราจะไปเที่ยวในเมือง nagoya ของเราก็คือเราไป Inuyama ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวหน้าปลาไหลซึ่งเราไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าเพราะว่าหลายร้านที่นี่ปิดปีใหม่
อืม ครับ
ตามมาเลยแล้วกัน
บาย ไปไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้เราจะไปแลกพาที่เราซื้อมาจากงานท่องเที่ยว เมื่อเดือนพฤศจิกเราแลกบัตรเรียบร้อยแล้วจาก nagoya ไป Inuyama ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง มีบัตรส่วนลดร้านอาหารได้ 3 ร้าน บัตรเข้าปราสาท แล้วก็สุดท้ายเป็นบัตรขากลับ เป็นบัตรแบบไม่จองที่นั่งนะ ต้องขึ้นขบวนดีๆ <laughs>
Next level.
เมื่อกี้นี้สี ข้อมูล มันจะมีตู้ที่แบบจองที่นั่งกับไม่จองที่นั่งเราไม่ได้จองที่นั่ง
Next level.
นี่ก็ถึง Inuyama แล้วกำลังเดินไป ปราสาท Inuyama กันเขตเมืองเก่าอะไรประมาณนั้นแหละ
ที่สถานีรถไฟเขาก็ดีนะเขาให้เหมือนแผนที่
ภาษาอังกฤษด้วยราคาจริงๆค่าตั๋วไปกลับไม่แพงนะไม่เกิน 1,300 เยน ก็ตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ400กว่าบาท
ใครที่มา nagoya ก็ สามารถใช้รูทนี้ได้ ถึงเรียบร้อยเดินมาอีกประมาณ100-200 เมตร
ว่าเกิน
เกินอ่ะ
ประมาณ 400 เมตรจุดต่อนี้ก็จะเป็นปราสาท Inuyama นะ
ไม่มีของขายเต็มไปหมดเลย
เมนูที่เขาให้มาแผนที่ไม่ใช่เมนูเขาจะบอกเลยร้านนี้ขายอะไรอะไรอะไรตรงไหนและบัตรที่เขาให้มา
อืม
ก็เป็นส่วนลด ร้านอาหาร
เงินล้วนครับผม
อันนี้ข้างนอกของเนื้อข้างในเป็นข้าวครับ ดีเลยอ่ะ ไม้ละ500 เยน
อันนี้คือทั้งลิ้นวัว อยากซดน้ำตรงนี้
มันคือลิ้นย่างกระเทียมพริกไทย
อันเนี้ยกูสนใจอันเนี้ย
น่าจะนิ่มนะ ดูจากข้างนอกแล้ว
งับ เหนียว ยิ้มวะ
ยิ้มอย่างนี้นี่คำหนึ่งได้ไหมอ่ะ
มันไม่
นุ่ม มันนุ่มเจอ
นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ถึงวันเลย
บางเจ้าก็อร่อย
แต่ส่วนใหญ่แถวเนี้ย จะเป็นของหวานเยอะ
นี่เรายังไม่ได้ใช้คูปองส่วนลดเลยนะ
คนโหคนเยอะมากอ่ะ
ตอนนี้อยู่หน้าทางขึ้นปราสาท Inuyama ก็ที่บอกวันนี้มันยังอยู่ในวันปีใหม่อยู่วันนี้วันที่3มกราคมก็คนมาไหว้พระขอพรการขายเครื่องรางก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปน่ะปราสาท Inuyama แหละเป็นแรกมาแล้ว3ใบ
เข้ามาแล้วนะฮะก็เข้ามาต่อคิวกัน
รอ 30 นาทีเขาบอกโดยประมาณเข้าชมปราสาท
ครับ
เดี๋ยววะ
สวยมาก วิวสวยใช่ไหม ลงมาแล้วเหนื่อยมาก ที่สำคัญบันไดชันมากคนที่แบบมีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องอะไรเงี้ยก็ อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
วันที่ไม่ได้เทศกาลเหมือนแบบปีใหม่อย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะเท่านี้หรือเปล่าใช่
เราไม่รู้เหมือนกันเราไม่รู้เลยถ้าเกิดมาเนี่ยก็ตีว่าเรามาเที่ยวครึ่งวัน
อืม
กำลังดีเพราะร้านของกินมันเยอะกินของกินมาเที่ยว
อืม
Inuyama ขึ้นปราสาทประมาณ 3-4 ชั่วโมงกำลังดี
ไปหาอะไรกินดีกว่า
ไปเจอกันที่ต่อไปแล้วกันนะครับ
ว่า จ้ะ เห็นมีป้ายขอพรหัวใจเต็มเลย
อากาศดีแล้ววิวสวยงาม
มันคืออะไร
ไม่รู้
ดีไหม
ก็พูดราดซอสเฮ้ยแต่มันก็รสชาติเหมือนกันซอส
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
หน้าร้านข้าวหน้าปลาไหลรอคิว2 ชั่วโมงครับผม ทำไมต้องมาร้านนี้เพราะร้านนี้คือร้านหลักร้านแรกเคยกินร้านเนี้ย2 สาขา คือกินที่สาขาเมนกับอีกครั้งหนึ่งกินที่สนามบิน แต่กินและรสชาติมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราเลยต้องพามากินที่ร้านเมนดีกว่านั่งรถไฟใต้ดินแล้วก็ต้องเดินมาอีกประมาณสัก400กว่าเมตร500 เมตรกลิ่นมันหอมมาไกลมากเกือบ6 โมงแล้ว
ครับ
เขาบอกรอคิวตอน 2 ทุ่ม ทุ่ม 45แล้วเหลืออีก15 นาทีอากาศ9 องศาแต่ปัญหาคือมีลม
9 องศาไม่เท่าไหร่หรอก แต่9 องศามา2 ชั่วโมงเนี่ยมันพีคตรงนี้
มีบัตรให้ด้วย
1.5 Extra one
โอเค
and normal one ไข่
ไข่ปลาไหล
กับปลาไหลนี่ก็ต้องลองเซ็ต
นี่คือข้าวหน้าปลาไหลของจริงครั้งแรกที่ญี่ปุ่น มันต้องคดข้าวใส่นี่ถูกไหม
ใช่แบ่งข้าวเป็นสี่ส่วน
วางไหม
ดูพยายาม ครั้งแรกกินธรรมดาครั้งที่สองกินแล้วก็ผสมสามอย่าง ครั้งที่สามกินใส่น้ำซุป ครั้งที่สี่ก็คือกินที่ตัวเองชอบ
ปลามันดูสดมากแล้วก็ ร่วน หอม แล้วย่างเป็น texture กำลังดีกรอบๆหน่อยนึงอะไรเงี้ย
อันนี้ใส่วาซาบิใส่สาหร่ายส่วนตัวชอบอย่างงี้มันสุดเพราะกลิ่นมันจะหอมต้องลองดู ว่ามันอร่อยมาก
ไปกินแล้วไม่รู้ว่าวิธีไหนอ่ะกินทุกวิธีแหละบอกเลยต้องมาใครมานาโกย่าร้านนี้ต้องมาจริงๆพลาดไม่ได้เคยกินข้าวหน้าปลาไหลที่อื่นใช่ไหมไม่เหมือนไม่เหมือนจริง ต้องมาลองเอง
สวัสดีวันนี้เป็นวันที่2ที่เราอยู่นาโกย่าสรุปเมื่อวานนี้เราไปได้แค่2ที่ถูกไหม
ใช่
ใน Inuyama เอาจริงๆนี่เที่ยวครึ่งวันเต็มเลยนะเนี่ยกลับมากินข้าวหน้าปลาไหลก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปปราสาทแล้วก็เที่ยวในตัวเมืองนาโกย่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ เราถึงนาโกย่าทาวเวอร์กับสวนปิดหมดเลย renovate ใหม่หมดมันขึ้นไปข้างบนได้ทั้งโตเกียวทั้ง Sapporo ทั้งนาโกย่าข้างหน้าตรงนู้นซึ่งโดน สิ่งก่อสร้างบางเป็น Oasis 31 ข้างล่างเป็นห้างชั้น2เป็นท่ารถ จริงๆอะตรงนี้มันต้องมากลางคืนเพราะเขาจะเปิดไฟแล้วสวยแล้วขึ้นไปถ่ายบนนาโกย่าทาวเวอร์ด้วยอ่ะจะสวยมาก
ขึ้นไปเดินได้ด้วยอ่ะ
ใช่ขึ้นไปเดินได้ด้วย
ที่นี่ที่ไหน
Nagoya Castle นี่ไม่ไร
อันนี้ให้แต่นี่ยังไม่ถึงนะอันนี้ยังอยู่หน้าทางเข้า ตอนแรกไม่รู้นะถ้ารู้ว่าอย่างเงี้ยเดินมาหากินแถวนี้แล้วเนี่ย ค่าเข้า500 เยนไป
動きにご注目ください。3、2、1、GO！そうそうそうです。
เมื่อกี้ก็มีโชว์สนุกดีค่าเข้าไม่แพงชมปราสาทชมอะไรกัน
ข้างบนเหรอ
กินข้างบนก่อน มืด
แอปเปิลเหรอ
ใช่เข้าไปดูข้างในไหม
ไปฮะแต่ถ้าปีนแบบเมื่อวานไม่ไหวเหมือนกันนะ
เละเลยอ่ะพี่ชายจิ้มปาดเข้าไปอ่ะ700 เยนชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อันนี้350
ร้านตรงนี้ หน้าปราสาทนาโกย่า
จริงของขายเยอะมาก
กูจะกินยังไงดีวะเนี่ย เนี่ยมันมีโชว์อยู่ตรงนู้นกินไปด้วยดูไปก่อนเหมือนว่าตอนนี้ยกทัพกำลังไปตี เอาแล้วพี่สายเห็นได้กลิ่นขนมปังเมลอนจะกินแล้ว จากปราสาทนาโกย่าเรามาโอซุสตรีทย่านช้อปปิ้งมันก็คล้ายๆพวกทานุกิโจที่ Sapporo แหละก็มันก็เป็นย่านช้อปปิ้งกันดังๆ ที่มันจะมีตามทุกเมืองใหญ่ๆตอนนี้กี่โมงฮะ
3:10ครับ
3:10เอาจริงๆเราเริ่มเดินเล่นตอนเที่ยงตอนนี้ก็ประมาณ3 ชั่วโมงวันหนึ่งใช้ที่เที่ยวประมาณสัก2 ที่ 3 ที่กำลังดีไม่ต้องรีบมาก
เมื่อกี้มันค่อนข้างใหญ่พอสมควร
ใช่
มันเลยใช้เวลานาน
มีโชว์ด้วย
เดินเรื่อยๆครับอากาศโอเคเย็นๆสบายเจอขนมอะไรก็ซื้อกินเลยกินตลอดเวลา
ชื่อร้านเมลอนเดอะเมลอนบ่งบอกเลยว่าร้านกูเบรกเป็นเมลอน แต่กลิ่นมันน่ากินมากเลย
ขนมปังเมลอนโอ้โห นี่คือแบบลงออกจากเตาใหม่ๆเลยนะ ร้อนมาก
แต่กลิ่นหอมมากเลย
ลอง
อืม
มันไม่ใช่ขนมปังเป็นเหมือนคุกกี้แบบ
ไปครับผม มันก็จะเป็นย่านช้อปปิ้งทั้งถนนเลยทั้งเส้นตรงนู้นตรงต่อตรงนู้นเนี่ย ยาวไปเรื่อยๆ นี่เดินมาเรื่อยๆเจอศาลเจ้า
ใช่อยู่ละแวกกลางที่แบบช้อปปิ้งเลยแต่พอมาโซนตรงนี้ปุ๊บมันดูเงียบเลยนะ
จริงถ้าเที่ยวทานุกิโจที่นี่ใหญ่กว่าเยอะเลย
ใหญ่กว่าเยอะมากอยู่ช่วงระหว่างสองล็อกมีศาลเจ้าตรงกลางเฉย
เอาที่บอกช่วงนี้ปีใหม่ด้วยแหละ คนเยอะมาก
มีเนื้ออีกแล้วอ่ะ ไอเนื้อบดนั้นอีกแล้วอ่ะ
แต่ได้ <coughs> ช็อต slow motion นกบิน
มันขึ้นเมย์
ดูราคาก่อนไป
จะกินเนื้อหรือจะกินไก่500เท่ากันหมดอ่ะ นี่ไงแบบดิบ
เอาเขียนเหรอ
เขียนแต่กูอ่านไม่ออกไง กินเนื้อกินไก่ ได้นะ
ไข่แดง
เพลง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 โอ้ยเหี้ยหมด
<laughs> ดู
อันนี้คือเนื้อ
เนื้อ
ไม่เคยพูดจากันสักคนเลย
อืม
โอ้อร่อยมาก นุ่มนุ่ม
เหมือนเนื้อบด
แต่เป็นเนื้อทั้งชิ้นนะ
600 เยนนี่ประมาณละ200
ลำบากละหาน้ำกินต่อย
ตรงนี้ก็เป็นย่านของกินตอนกลางคืนของ Nagoya นะ ก็อยู่แถว sakae เดินมานิดน้อยทั้งเส้น ของกินเต็มเลย แล้วก็มีร้านเนื้อนี่เมื่อวานกินร้านนี้ พนักงานยักคิ้วหลิวตาให้ด้วย เปิดทั้งคืน เพราะวันนั้นเรามาถึงประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วก็ยังเปิดอยู่
ร้านเนื้อแถวเนี้ยเหมือนจะเปิด24ชั่วโมงหลายร้านอยู่แต่ว่าร้านเนี้ยพนักงานหลอกตอนเช็คบิล
พี่
thank you
แล้วส่งสายตาด้วยแบบโห
ไป
ว่าก็เดี๋ยวเราเดินเล่นอีกเล็กน้อยก็เดี๋ยวเราเข้าที่พักแล้วไป
ยังไงยังไงฝนตก
ต้อง
ฝนตกก็ต้องเลิกสิครับ
จบก็ต้องจบแยกแยกแยก
ก็ทุ่มเกือบ2 ทุ่มพอดี
เรียกว่า2 ทุ่มเลยดีกว่า
2 ทุ่มเหรอเราน่าจะต้องปิดกันละทริป2 วันใน Nagoya
มันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเราเที่ยวแบบว่าใช้เวลาเต็มที่ที่หนึ่งก็แวะประมาณ3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีผ่อนคลายได้ลองนู่นลองนี่ด้วย
อ่าฮะ
แต่ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Bagache Channel ด้วยแล้วกันนะครับ
บากาเช่
Bagache
ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะจ๊ะ
มีอะไรก็พิมพ์คุยในคอมเมนต์นะเจ้อ
ก็รอคลิปต่อไปเนาะ
จ้ะ
ว่าจะเป็นที่ไหน
ครับผม
ตามกันไปดู
จ้ะ
โอเควันนี้บ๊ายบาย
จ้ะ จ้ะ
ฝนตกแล้ว
จ้ะ